สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ www.bangkokvoice.com
ค่ะท่านผู้ชมคะเราคุยกันอยู่ถึงการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งคุยกับทางรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษารองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวีค่ะกลับมาคุยต่อค่ะท่านรองคะ
ครับ
มีคำถามที่ท่านผู้ชมสงสัยมากว่าแล้วถ้าได้เงินงบประมาณบางส่วนพอออกนอกระบบแล้วรายได้มาจากไหนค่าเทอมจะเป็นอย่างไรระบบการศึกษาจะเป็นอย่างไร
ครับที่จริงแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับมหาวิทยาลัยของประเทศไทยเนี่ยมีอิสระในการที่จะดำเนินการเหล่านี้อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะจบที่สภามหาวิทยาลัยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะออกนอกระบบหรืออยู่ในระบบเนี่ยค่าเทอมก็จะขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
กับความต้องการของประชาชนที่จะเข้ามาศึกษานะครับขึ้นมาไม่ว่าจะอยู่ในกำกับหรือไม่อยู่ในกำกับก็ขึ้นนะครับแต่ว่าขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามความต้องการ
ค่ะ
demand supply นะครับถึงวันนี้แล้วเนี่ยยังไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่แสดงให้เห็นว่าคณะมหาวิทยาลัยในกำกับเนี่ยขึ้นค่าหน่วยกิตเกินกว่ามหาวิทยาลัยทั่วไป
ถ้าย้อนหลังไปดูทั้ง 16 แห่ง
ครับ ใช่ครับ
ทั้ง 16 แห่งที่ได้ออกนอกระบบไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย สถิติของการขึ้นค่าเทอมเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนกันฮะต่างคนก็ต่างขึ้นคือพอๆกันนะก็อยู่นะ
เมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยในระบบ
พอๆกัน ครับ
ใกล้เคียงกัน
ครับ
เอ๊ะแล้วเงินที่มาหล่อเลี้ยงมาหล่อเลี้ยงมหาวิทยาลัยเนี่ยมาจากไหนคะ
คือแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีวิธีบริหารจัดการแต่ละรูปแบบนะครับ มีทั้งจะเงินบริจาคมีทั้งการหารายได้มีทั้งการบริหารจัดการต่างๆนะครับรวมทั้งการเปิดการเรียนการสอนภาคพิเศษก็มีนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็เฝ้าดูอยู่สกอ.เนี่ยต้องการอย่างเดียวคือจะจัดแบบไหนก็ตามขอให้คำนึงถึงคุณภาพการจัดการศึกษาซึ่งที่ผ่านมาในม.ในกำกับเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ
นะปฏิบัติตามกติกาถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะมีคำสั่งหรือว่าไปดูแลอย่างแบบสั่งการได้
ตรงนี้แหละกำลังสงสัยว่าถ้าออกนอกระบบไปแล้วเนี่ยเป็นแค่มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐเนี่ยสกอ.จะมีบทบาทเข้าไปพัฒนาการศึกษาแค่ไหนหรือมีกฎหมายอะไรที่สกอ.เนี่ยสามารถจะไปสั่งได้บ้าง
ครับ ครับถ้าโดยตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยไม่มีนะครับขึ้นตรงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลักนะครับแต่ว่าโดย
ค่ะ
ตัวหลักสูตรนะครับหลักสูตรการจัดการศึกษาต่างๆเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยมหาวิทยาลัยยังจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกติกาของสกอ.ครับ เพราะว่าเราจะต้องรับรองหลักสูตรและหลักสูตรเหล่านี้เมื่อรับรองแล้วเนี่ยกพ.ก็จะรับรองกับเราด้วย
ค่ะ
ก็ทำให้เด็กที่จบมาสามารถที่จะ ไปประกอบอาชีพในส่วนราชการต่างๆได้เหมือนกันครับ
คือหลักสูตรเนี่ยไม่ได้ออกแบบโดยสกอ.
ครับ
หลักสูตรเนี่ยพอมหาวิทยาลัยออกนอกระบบแล้วเนี่ยแต่ละแห่งก็ออกแบบหลักสูตรกันเองแต่ต้องผ่านการปรูฟจากสกอ.
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เราก็มารับทราบว่าดำเนินการเช่นว่าในแต่ละหลักสูตรเนี่ยจะต้องมีอาจารย์ประจำ
เหรอคะ
นะจำนวนเท่าไหร่มีวุฒิของอาจารย์เนี่ยเป็นปริญญาเอกปริญญาโทอย่างไร มหาวิทยาลัยเหล่านี้ค่อนข้างที่จะดำเนินการตามกติกาทุกประการครับ
ค่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามเรื่องนี้ย้อนหลังไปสัก 2-3 ปีก็เคยมีการถกเถียงกันเยอะว่าไม่อยากจะออกนอกระบบบ้างนะคะสถานภาพโดยรวมในวันนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมีหลายๆมหาวิทยาลัยออกนอกระบบไปแล้วเห็น ข้อดีข้อเสียไปแล้วเนี่ยสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างระหว่างคนที่อยากออกกับคนที่ไม่อยากออก
ที่จริงแล้วต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารของแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งสองแบบมีข้อดีข้อเสียนะครับการที่ออกไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมีความพร้อมอยู่พอสมควรไม่ใช่คิดว่าจะออกวันนี้และพรุ่งนี้ออกได้ความพร้อมที่ต้องเตรียมการก็คือระบบบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าจะบริหารจัดการเรื่องคนอย่างไรเรื่องเงินอย่างไร
ค่ะ
นะจะออกกติกาออกเกณฑ์อย่างไรทำให้มหาวิทยาลัย ไปข้างหน้าได้ครับ
คนเงินแล้วก็วิธีการสอน
ครับ ใช่ครับ
รูปแบบการเรียนการสอนต่างๆ
การดูแลครับการดูแลการจัดการศึกษาครับ
ตรงนั้นสำคัญมากคือนอกเหนือจากเรื่องของเงินทองแล้วเนี่ยการ
ครับ
บริหารการศึกษาให้เด็กมีคุณภาพ
ใช่ครับ
ให้เยาวชนที่จะก้าวออกสู่ รั้วนะคะก้าวออกสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยมีคุณภาพตรงนั้นสำคัญ
ใช่ครับ
นะคะที่ผ่านมาเนี่ยการส่งเสริมจากสกอ.ให้เกิดการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราทำยังไงบ้างคะ
เราพยายามช่วยเหลือหลายประการนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อพนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของสวัสดิการก็ตาม เรียกร้องในเรื่องของเงินค่าตอบแทนต่างๆก็ตามเนี่ยสกอ.ก็จะเป็นสื่อกลางนะครับดำเนินการ ขอจากรัฐให้กับพนักงานมหาวิทยาลัยในส่วนต่างๆครับ
หมายถึงว่าถ้าออกนอกระบบไปแล้ว
ทั้งออกนอกระบบและไม่ออกนอกระบบเพราะว่าปัจจุบันนี้จะไม่มีข้าราชการในอุดมศึกษาเพิ่มขึ้นอีกแล้วจะมีแต่พนักงานมหาวิทยาลัยที่เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะถึงยังอยู่ในระบบ <coughs> ก็จะเข้ามาในรูปแบบของพนักงานมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะนะคะถ้าเกิดมองปัญหาที่ผ่านมาจุดที่คนกลัวจุดที่มหาวิทยาลัยกล้าๆกลัวๆแล้วออกมีเสียงคัดค้านกันมาบ้างเนี่ยจะเป็นประเด็นไหนคะคุณหมอ
พนักงานมหาวิทยาลัยใช่ครับ ประเด็นส่วนใหญ่คือผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพวกคณาจารย์นะครับกังวลว่าจะถูกกลั่นแกล้งเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยขึ้นมาเป็นชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยจริง
ค่ะ
นะครับเมื่อขึ้นมาแล้วนี่ก็เกรงว่าจะมีการเล่นพรรคเล่นพวกนะครับก็จะเกิดการกลั่นแกล้งเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือข้อกังวลของคณาจารย์ทั้งหลายถึงได้คัดค้านอยู่ครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นรองเลขาธิการสกอ.วันนี้เนี่ยมองการออกนอกระบบเนี่ยมันมีข้อดี ข้อเสียหรือไม่มีข้อดีมากกว่าข้อเสียยังไงคะ
ถ้าพร้อมที่จะออกนะครับมหาวิทยาลัยที่หากพร้อมที่จะออกเนี่ยการออกนอกระบบหรือเป็นในกำกับของรัฐเนี่ยมีข้อดีมากกว่าข้อเสียเสมอ
คำว่าพร้อมคืออะไร
พร้อมในเรื่องของการบริหารจัดการพร้อมที่จะบริหารการเงินนะฮะมีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะนำพามหาวิทยาลัยไปทางทิศทางใด เมื่อพร้อมอย่างนั้นแล้วเนี่ยสามารถจะวางแผนไปข้างหน้านะครับการที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยวางกติกา มหาลัยก็สามารถที่จะสร้างบุคลากรที่ดีๆสร้างงานวิจัยที่ดีๆออกมาได้ และนำพาทำให้เกิดคุณภาพการศึกษาที่ดีสร้างประโยชน์กับประเทศชาติครับ
ค่ะ มีอิสระในการทำงานอิสระในความคิดในการบริหารจัดการด้วยนะคะแต่ก็ย้ำกับท่านผู้ชมนะคะท่านรองเลขาธิการสกอบอกแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวกับค่าเทอมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คือค่าเทอมก็คือแต่ละที่แต่ละองค์กรแต่ละมหาวิทยาลัยก็บริหารจัดการกันไปซึ่งปีนี้ก็จะมี6แห่งด้วยกันนะคะที่จะออกนอกระบบนะคะ6แห่งที่ว่าขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะ
ครับ
6แห่งที่ว่าก็คือจะมามีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งธรรมศาสตร์นี้ก็ผ่านความเห็นชอบของครม.แล้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยซึ่งถ้าเรื่องผ่านครม.แล้วก็ต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของสภาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอที่มาให้ความกระจ่างเรื่องของมหาวิทยาลัยนอกระบบนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ ก่อนจากกันไปตรงนี้ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะท่านผู้ชมคะมีข่าวมาฝากนะคะสำหรับน้องๆนะคะน้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะคะมีข่าวมาฝากจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะเขาฝากบอกมาบอกว่าเชิญชวนเข้าร่วมออกแบบโลโก้สถาบันคุ้มครองเงินฝากแต่ว่าต้องถามกันว่ารู้จักสถาบันเงินฝากไหมเพราะว่ารูปแบบของโลโก้นั้นต้องนะคะต้องสื่อความหมายที่สะท้อนตัวตนขององค์กรแห่งนี้ด้วยตรงนี้สำคัญทีเดียวนะคะและนอกจากนั้นต้องทันสมัยจดจำง่ายถือว่าเป็นการออกแบบสร้างสรรค์ที่จะสื่อถึงสถาบันคุ้มครองเงินฝากนั่นเองนะคะเขาก็รับสมัครนะคะส่งผลงานมาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 22 กุมภาพันธ์นะคะก็ขอรับใบสมัครได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ02 272 0300 ย้ำนะคะ 02 272 0300 ต่อ 321 หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะแล้วก็จะมีการประกาศผลกันในวันที่ 1 มีนาคม รางวัลชนะเลิศกับการออกแบบโลโก้นั้น 100,000 บาททีเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะท่านรองเลขาธิการสกอ.ดิฉันสร้อยฟ้าโอสกลทิพย์ลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ